ใบมะกรูด แล้วก็กะเพราครับ พริกป่นนั้น
ตัวนี้คนก้นกลางๆไม่ใหญ่หรอก
กับข้าวที่ป้าทำไว้ตอนเย็นครับ ให้แม่ชิมก่อน รสชาติเป็นไงครับ
อมเปรี้ยวอมหวานคือหวานว่ะมะขามทานเนาะบ่มีมะนาวเนาะ
ยกมือ มะขาม
น้ำมะขาม
กับเห็ด
อร่อยอร่อยปลาจิ้มนะ ใช้ได้เป็นกรุ๊ปได้เลยลูกเอ้ย
โอ้ผ่าน
แซ่บแซ่บไหมครับ
ทาน
แซ่บ
พามาชมกะเพราครับ ดกมาก นี่เป็นพริกครับเดี๋ยวเราจะเก็บไปทำเมนูนะครับ มีอยู่ประมาณสองต้นนะเพื่อนแต่แบบ กินไม่ทันครับ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บของแป๊บหนึ่งครับ เก็บพริกกับเก็บกะเพรา เดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมเวลาทำคลิปมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่ครับ แม่กำลังตัดแยกท่ออยู่ข้อต่อกับเนื้อตรงออกจากกันนะครับ เพื่อจะเอาขึ้นรถไปส่งที่โรงงานกันครับ ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีข่าตะไคร้แล้วก็หอมแดงนะครับ เดี๋ยวจะรอให้น้ำเดือดสัก นิดนึงนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ส่งกลิ่นหอมตะไคร้กับข่าแล้วครับ ต่อไปผมจะใส่ มะขามเปียกนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวอมหวาน พอใส่มะขามเปียกแล้วก็จะใส่ขาหมูครับ อันนี้เป็นขาหมูที่ต้มไปแล้วนะครับ เปื่อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา ต้มทำน้ำซุปกิน ต้มน้ำซุปร้อนๆครับ เยอะพอสมควรครับ แล้วก็จะเพิ่มความเค็ม จากเกลือนะครับ เดี๋ยวรอให้ น้ำมันเดือดดีก่อนนะครับ ตอนนี้ที่บ้านฝนตกเลยเพื่อน พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วครับ ผลไม้เย็นครับ ส้มโอ ของโปรดครับ
โอ้โห นั่นไปทายก็ตะเข่งกัน เป็นฟันน่ะ
วันนี้ป้าทำอะไรกินครับ
เป็นสับปะรด
แกงสับปะรด กับป่นปลาครับ
เออ ผลปลา
ผักต้มครับ
รู้จักผลปลาไหม
กับข้าวที่ป้าทำไว้ตอนเย็นครับ แกงสับปะรด เดี๋ยวเพื่อนจะงงว่าป่นปลาคืออะไร จะเป็นน้ำพริกกับปลาทูนะครับแล้วก็ หอมกระเทียมโขลกครับพริกสด เป็นดอกแครนะครับ เอาไปลวกกับใบมันยอดอ่อนนะครับอร่อยครับ เดี๋ยวเราไปชมเมนูเราต่อครับ ตอนนี้เราต้มหมูได้ไปสักพักนึงนะครับเดี๋ยวรอให้มันยุ่ยกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ
เก่าเก็บแล้ว อีคนก็เก็บ
ผมจะใส่มะเขือเทศไปด้วยนะครับ
มัน
เคี่ยวให้มัน ออกรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับ
แต่นี่คือตัวแดง
เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วย
พวกเลยต้องแค่นี้
เห็ดนะครับ
เก๋าเก๋า
เดี๋ยวลองมาชิมรสชาติ ดูสักนิดนึงจากที่เราใส่เกลือไปแค่เกลือไปนะครับ
คนตอบ แม่อีผักมั่งแม่อีจอยมั่ง
เริ่มหอมน้ำซุปแล้วครับ
พอลูกเขาเนาะ ที่ว่าตาตายแล้ว
ความเค็ม กำลังดีครับเดี๋ยวน้ำมันจะแห้งลงไปอีกครับเวลาเราเคี่ยวไป
คือ
เพื่อนๆทำใหม่ๆอย่าเพิ่งไปปรุงเยอะนะครับ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ
บ่เฮ็ด ตัวหู
มะขามเปียกนี่มันจะมีความเปรี้ยวนะครับ เดี๋ยวรสชาติเราค่อยมาปรุงที่หลังได้ครับเดี๋ยวเคี่ยวไปสักพักนึงก่อนนะครับ
ท่าน
ตอนเราใส่มะขามเปียกไปนี่ เวลาเราต้มไปสักพักมันจะออกความเปรี้ยวนะครับ ถ้ามันเปรี้ยวแล้วเพื่อนๆก็ ตักตัวมะขามเปียกทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ กลมกล่อมนะเพื่อน หอมน้ำซุปมาก ต่อไปก็ใส่เห็ดนะครับ เดี๋ยวรอให้ตัวเห็ดสุกสักนิดนึงครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเพราะว่าขาหมู เขาต้มเปื่อยไปแล้วครับ เมนูนี้ก็ ไวครับ หิวข้าวแล้วครับ
ที่เขาเฮ็ดอย่างนี้
ตอนนี้เห็ดเราเริ่มสุกแล้วนะครับ ชิมรสชาติอีกสักรอบครับ กลมกล่อมลงไป พริกสดกับกระเทียมครับ พริกที่เราเก็บเองจากข้างบ้านนะครับ
ไม่อยาก
ปิดไฟได้เลยนะครับ
เก็บมา
<laughs>
เหลือง
แม่นบอก
เอ้าก็เนี่ยมันเป็นหัวต้นนั่นน่ะ
ใบมะกรูด
ว่าเอาตาก็เก็บแปลงอยู่มันแก่
แล้วก็กะเพราครับ
แต่ยังว่าอยู่ว่าเศร้ายังว่า
แล้ว เฮ้ยเจ้าเลาะทั้ง
หน้าสายน้ำ
เออรอกินไปแล้วผลไม่ได้อีมุมนี่ตัวเนี่ย
แต่ยังว่ามันหลบอยู่ตรงสายน้ำ
อีปัวมัน
กลิ่นหอมมากเพื่อน
อีปัวเห็นมันหลบอยู่เนี่ยว่า อากาศ แหงนอ่ะเอ้าอีมุมนี่มันหลอนบางเนี่ยมันตาย
เพิ่มความหอมด้วย
ได้ย่อย มันเป็นหก
พริกป่นนะ
ได้
ดีกว่าว่ามีกระกลางก็ใหญ่ดอกมันเขาแก
เออมันแบบมันใบมันหนาไปทั้งพุ่น เฉียงมันต้อง
ปิดท้ายด้วย
เฉียงต่างมันนี่วะ ก็ติดไปเลยเนาะ
ข้าวคั่วนะครับ
คอยขามเล็กไปนะโอ้ยไปหอด สามสี่ลูก
เดี๋ยว
เหลืองสุกกระหลอกกิน
ตักทานกันเลยนะครับ แม่กับป้าจะกินข้าวแล้ว
ที่ขามมันนี่แล้วขามเล็กมากแล้วล่ะว่าเออก็ได้
ไม่เข้าแบบปีที่แล้วที่เรียน
ใส่ข้าวคั่วเพิ่มความหอมนะเพื่อน
ก็เอาลอยกะว่าเอาไอ้ลูกเนี่ยลูกเดียวมันนี่ลูกนึงที่นี่เงี้ย เบิ้งเลยคือยันมิม เงี้ยไม่ได้เบิ้งอุโมงค์หรอกยันมิมเออที่นี่เงี้ยเอ้ามันคืออุโมงค์เนี่ย
แซ่บมากครับ
เอาเกี้ยวนะแหวก
นะครับให้แม่ชิมก่อน รสชาติเป็นไงครับ
อมเปรี้ยวอมหวานคือหวานว่ะมะขามทานเนาะบ่มีมะนาวเนาะ
น้ำมะขาม
มะขามกับเห็ด
อร่อยอร่อยอร่อยลูก
ครับป้า
เปรี้ยวเปรี้ยว
อืมปลาจิ้มเนี่ย ใส่ได้เป็นกรุ๊ปได้เลยลูกเอ้ย
โอ้ผ่าน
แซ่บแซ่บไหมครับ
ทาน
แซ่บแซ่บหลายโอ้ย
ตรงโค้งลพบุรีอาย
เออ ร้านอาหารอาย
อืม
บ้านนี้อุดมสมบูรณ์
ส้มโอครับ
อันนี้เต็งไทยมึงใช่ไหม
นี่น้ำก็คือแตงไทย
ในวันที่แตงไทยป้าทำไว้นะครับนี่
อ้วนครับ
กินข้าวกันอิ่มแล้วครับต่อด้วยของหวานต่อครับ
ดูหุ่น ดูหุ่นดิ
เดี๋ยวอ้วนนะ
จาก กับข้าวที่เผ็ดๆไปนะครับ
เผ็ด ขนาดต้มยังเผ็ด
มีแต่เมนูแซ่บๆวันนี้ครับ จากที่แม่กับป้า กินข้าวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองชิมบ้าง กลิ่นหอมมากเลยเพื่อน มีทั้งพริกสด พริกแห้งครับวันนี้ แซ่บมากครับ เดี๋ยวเรามาลอง ชิมเนื้อหมูดูนะครับ อันนี้คือแม่เขาต้มมันเปื่อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันเหลือ ก็เลยแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ วันนี้ผมเลยเอามาทำเป็น ต้มแซ่บครับ เนื้อเปื่อยดีมากเลยครับ เพราะว่าตุ๋นไว้นานแล้ว ข้าวคั่วมันก็เราใส่ข้าวคั่วมันจะหอมไปอีกแบบนึงเพื่อนๆ ลองเพื่อนๆลองไปทำทานตามดูนะครับ ยุ่ยดีมากครับ กะเพราก้านแดงเนี่ยมันก็จะหอมนะครับ แล้วก็มีความเผ็ดร้อน น้ำมะขามเปียก มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเพื่อน เมนูนี้ปรุงง่ายนะครับ ใส่แค่เกลือนะครับ แล้วก็รอให้น้ำซุปจาก ตัวขาหมูแล้วออกมา แล้วเราก็เพิ่มความ เผ็ดความเปรี้ยวตามเราชอบนะครับ ตัวเห็ดเนี่ย เพื่อนๆชอบแบบสุกประมาณไหนตามที่เรา ต้องการเลยนะครับ ผมชอบแบบมันกรึบๆแล้วมันจะหวานๆ อันนี้หอมแดงนะครับ เผ็ดออกร้อนมากครับแซ่บกับเมนูนี้ครับ ขาหมู กับพริก สดนะครับ ลูกโดด ยุ่ยมากเลย ครับ เห็ดกับ มะเขือเทศนะครับ แซ่บมากเพื่อน ก็ เป็นเมนูที่ทำไม่ได้ยากครับ รสชาติเราก็ปรุงตามที่เราชอบเลยนะเพื่อน แต่รับรองครับแซ่บ พริกสดพริกป่น แล้วก็เพิ่มข้าวคั่วไว้นะหอมมาก ตัดกับกะเพราก้านแดงอีก แซ่บมากครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปทานก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ